ดาวพิมพ์ทอง ปรี๊ดได้รับหมายเรียก คดีทำร้ายพอสรัน ด่าแรงมาก ขาเผือกแคปทัน มีเรื่องมาให้ได้เหล่าขาเผือกได้จับตากันอีกแล้วจ้า เมื่อล่าสุด เจ็ด พฤษภาคม หกสี่ เพจกอสซิปชื่อดังเจ๊มอยร้อยแปดได้ออกมาโพสต์ ไอ จี Story ส่วนตัวของนักแสดงสาวแซ่บดาวพิมพ์ทอง ที่ลงภาพหมายเรียกจากตำรวจออกโดยสน.ทองหล่อ ซึ่งเป็นคดีที่นายศรัณย์ ศิริลักษณ์หรือพอสรัน อดีตแฟนหนุ่มของเธอเป็นผู้กล่าวหา ขณะที่สาวดาวเป็นผู้ต้องหา ด้วยสาเหตุทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนเป็นเหตุให้ได้รับอันตรายแก่ร่างกายหรือจิตใจ โดยตามหมายนัดให้เข้าปากคำวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคมที่สน.ทองหล่อ โดยดาวพิมพ์ทองเขียนข้อความประกอบหมายเรียกดังกล่าวเอาไว้ว่า ไอ้ควาย มึงรอเจอหลักฐานที่กูมีได้เลย ซึ่งในเวลาต่อมาเจ๊มอยร้อยแปดได้ลบข้อความดังกล่าวออกไปเรียบร้อย ขณะที่หลายคนสังเกตเห็นว่าสตอรี่ดังกล่าวของสาวดาวตั้งเป็นเพื่อนสนิทในอินสตาแกรมเท่านั้นที่จะได้เห็น ฉะนั้นแล้วใครกันล่ะที่เป็นคนแคปภาพนี้ออกมาเผยแพร่ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ